อำนาจทำไมอำนาจล่ะ เพราะคำว่าครอบครัวจะมีบทบาทความเป็นผู้นำใช่ไหม การปกครองการปกครองกลุ่มย่อยสุดก็คือสถาบันครอบครัวใช่ไหมที่เล็กที่สุด นี่ไงบ่งบอกถึงอำนาจได้ เอาใหม่ โชคไม่ต้องการสรุปนะ โชคต้องการพี่สรุป แต่จะสรุปยังไง ถามใหม่ ตรงๆเลยนะครับพี่ ถ้ากูรู้กูมาเรียนหาสวรรค์วิมานอะไร ดังนั้น ตรงเนี้ยใครบ้างที่ยังไม่เข้าใจ ขอโทษนะครับ อย่าพูดความจริงนะอาจารย์ พี่ขอนิดหนึ่งอาจารย์ช่วยอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นหน่อยได้ไหม ดังนั้นอ่ะ เอาที่ความเป็นจริง แรกๆก็เรียกคุณพี่อ้อนะ อีอ้อมีอะไรกูวะเดี๋ยวนี้ มีอะไรถามไหมครับ พี่อ้อ ฮะ
มีแต่เดียวกัน
จับยามดูแล้วน่าจะคำถามโง่แน่เลยอ่ะ พี่อ่านมีอะไรถามไหม
อยากถามทุกข้อ
พี่ซี กลางมุ้ง กูเสือให้กูด้วยกูนอนก่อน
ไม่ค่ะ
พี่จ๋า อ่ะครับพี่ประธาน
อาจารย์ได้ผังนี้ที่ตายตัวไหมฮะ
ผังนี่เป็นกฎตายตัว เพราะมันเป็นค่าคงที่ของศาสตร์
ดาวเหินดาวเหินก็เหมือนกันใช่ไหม
ทิศก็ตายตัว ดาวเหินไม่ตายตัว เพราะดาวมันดิ้นไปตามตัวเลขจริงของทิศประจันและทิศอิน
แต่ที่จริงแต่ที่จริงว่ามันลงแบบนี้เหมือนกัน
ตอนเนี้ย แต่การเดินเหมือนกัน
การเดินจะลงลงแบบนี้เหมือนกัน
การเดินเป็นตารางตายตัวดังนั้นโชคถึงให้จำก่อน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง นี่คือลำดับการเดินของแต่ละช่องที่ตายตัว ในสู่วิชาดาวเหินแต่มันยังไกลคนอื่นจะไม่เข้าใจเลย แต่ถ้าโอเค ถ้าพี่อ่านมาโชคเข้าใจแล้วว่ามันตายตัวไหม แต่ค่าตัวเลขประจำแต่ละช่องต่างกันถ้าเป็นดาวเหิน แต่ทิศทางการเดินเป็นไปตามทิศจริง ตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าคงที่ทางศาสตร์ต้องจำ แต่การพลิกแพลงการจำนั่นคือการประยุกต์ครับพี่ อ้าวพี่ควรยกมือดิ
อาจารย์ขาถามนิดนึง ถ้าในกรณีที่ว่าประตูมันอยู่ด้านนี้
ว่า
การกลับทิศมันก็ต้องถูก แล้วมันหายหายบางส่วนไป
พี่ครับ ฟังฟัง ฟังไว้เลยนะ แนวเฟชชิ่งด้านหน้าที่ยืนพื้นเพื่อจะเข้าบ้านอยู่ด้านไหน ประตูอยู่นี่อยู่เนี่ยไม่สำคัญ แต่จำไว้นะครับ เมื่อยืนอยู่หน้าประตูแล้วมองเข้าไปในห้องหรือในบ้านให้เป็นเก้าช่อง
มันอยู่ข้างนี้แล้วทะแยงเข้า
ขยงเข้าแสดงว่าผังก็อยู่ด้านนี้
แล้วมันขาดมุม
มุมใดขาดฟังชีวิตจริงเป็นเช่นลงรถไงขาดไหมชั้นหนึ่งแสดงว่ามุมใดขาดหายเรื่องนั้นของชีวิต มีผล ในวิถีชีวิตจริง มุมใดขาดหาย พี่ครับ ฮวงจุ้ยมันเริ่มซวยๆแล้วนะตรงไหนรู้ไหมมุมใดขาดอิทธิพลก็หาย ส้วมบันไดครัวอยู่ตรงไหนไหนก็วุ่นวาย แต่หนักสุดขาดหายนะเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีเลย นึกออกใช่ไหมล่ะเช่น สมมุติทิศจริงสมมุติทิศจริงนะ ลงรถเข้ามาทางด้านตกเฉียงใต้เป๊ะเลย เชื่อไหมครับคนในบ้านขัดแย้งและงี่เง่ากับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ง่าย เพราะอะไรเป็นพลังแห่งความรักและครอบครัวความสัมพันธ์ แล้วยิ่งรถเข้ามาทับนะแปลว่าเข้าออกสตาร์ทรถเข้ารถออกนะครับกลับช้ากลับไวเป็นไงบ้างบ่นกันละ หงุดหงิดกันละเห็นไหมมันจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นเลยแสดงว่าในทางฮวงจุ้ยที่ดีแล้วนะครับพี่สมดุลมันแปลว่าทุกพื้นที่ นึกภาพออกไหม ทุกพื้นที่ทุกตำแหน่งทุกผังทุกช่องต้องมีครบ จำได้ไหมที่โชคเกริ่นคำว่าบ้านไร้หัวใจมันแปลว่าเว้าแหว่งขาดหาย แต่เผอิญว่าขนาดขาดยันหัวใจบ้านเจริญยาก แต่ขาดหายแต่ละมุมส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะยังกู้ได้สร้างได้สำเร็จได้ไม่ยาก ดังนั้นทุกคนพอเข้าใจวิชาผังก่อนไหมเอาที่ให้วิชาผังก่อนนะว่าวิชาผังคือธาตุทิศคืออะไร ปรับแก้ยังไง โอเคไหม อ่ะการบ้านรอเวลานี้
อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นไอประตูอยู่อยู่ริมประตูอยู่ริมซ้ายเนี่ย ผัง วิชาผังมันจะเปลี่ยนไหมครับ
พี่ครับผังไม่เปลี่ยนฟังอยู่ริมซ้ายริมขวาไม่ว่าของเดียวว่าถ้าประตูอยู่ด้านเนี้ย ก็มองยืนด้านเนี้ยแล้วมองเข้าไปข้างใน ถ้าประตูอยู่ด้านนี้ ก็มองด้านนี้เข้าไปข้างในก็เก้าช่องเหมือนเดิมพี่ครับยืนหน้าประตูทุกครั้งอ่ะแล้วสามนิ้วอย่างนี้จบ
จะ
สามนิ้วมันพลาดไปยังไงแล้วในเก้าช่องนั้นมันก็จะเป็นไปตามนั้น
อาจารย์พื้นที่นี่จะต้อง จะต้องแบ่งให้ให้เป็นเก้าส่วนเท่าๆกันนั้นเลย
ถูกต้องต้องเก้าส่วนเท่ากันเลย คนละแผ่นได้ไหมครับ
อาจารย์ฮะ
ครับพี่
ไม่ไม่ว่าประตูอยู่ด้านไหนก็ตามแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหกแปดอยู่ด้านหน้าเสมอ
ถูกหนึ่งหกแปดคือนิ้วที่ชิดโคนใช่ไหมเอ่ยตำแหน่งที่ชิดโคน จะอยู่ติดตัวเสมอ ปลายนิ้วนึกออกใช่ไหมครับสี่เก้าสอง ใช่ไหมเอ่ยจะชี้เข้าหาด้านในเสมอโชคถึงได้วาง keyword ให้พี่ช่วยจำจำได้ไหมมุมในซ้ายสุดรวยเพราะปลายนิ้วชี้ต้องชี้ไปมุมร่ำรวยมุมความรักก็คืออำนาจปลายนิ้วนางก็จะชี้ไปอำนาจใช่ไหมล่ะพี่ลองคิดดูทำไมโชคต้องสร้างผังนี้ขึ้นมาให้พี่ลองคิดดูนะเพราะอะไรนิ้วนางคือความรักไหม เข้าใจยังแสดงว่ามันเป็นการตรวจสอบมุมความรักมันตรงไหมเพราะมุมความรักต้องอยู่ในนิ้วนางนิ้วนางเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนแห่งแหวนแห่งความรักเห็นไหมล่ะแสดงว่ามองอย่างนี้แค่นั้นพอ มันก็จะง่ายขึ้นในการช่วยจำมันเป็นแค่วิชาผัง พี่ครับ จด ได้กระดาษแล้วใช่ไหม ทำกระดาษนี้ให้เป็นตารางเก้าช่องต่อไปนี้ Listen to me please ให้หาเมจิกสีสันสดสวยไม้บรรทัดต้องเอามาทุกคน ใครไม่เอามา ขอให้สวยขอให้รวยยิ่งขึ้น กูแดก
ก็ไม่มีให้ยืมแล้ว
กลับแล้ว
ไม่ได้เห็นหน้าหลายอาทิตย์เลยนะ
กำลังคิดถึงอยู่ปัญหาคือวันอาทิตย์ไปไหนจ๊ะ ค้าง
อะไร อะไรคะวันต่อคะ
ไปเที่ยวไหนมาแล้วแฮงหรือไง
ไปเที่ยวอ๋อไม่ใช่หรอกไป
โอเค เอาโอ้โอ้ ประโยคแรกนี่คือความเป็นจริงพี่
รูปนี้ไม่มีแฮงค์นะคะ
ไม่มีแฮงไหมครับโอเค
ไม่มี
พี่จ๋าเนี่ยนึกออกไหมครับจะต้องมี
ใช้ใช้สิบสองปีเลยครับท่าน
พี่ครับเอาเข้าจริงแล้วอ่ะถ้าพี่ได้เห็นว่าการเขียนดาวเหินยังเต็มรูปแบบ พี่ครับมันแค่ไม่กี่สิบบาทไปหาซื้อกัน ใช้ปากกาสีแล้วแต่ที่พี่ถนัดแต่มันต้องใช้จริงๆแต่ตอนนี้ที่โชคต้องการ ทำตารางเก้าช่อง เอาปากกาพี่เหลือต่างๆไม้บรรทัดแจกไปแบ่งไปก่อนก็ได้แสดงว่าไม้บรรทัดปากกาจะต้องมีถ้าใครจะใช้สีอ่ะดึงไปก่อนจะเอาสีอะไร ทำเป็นตารางพี่ครับห้ามมักง่ายจะต้องวัดให้มันเป๊ะๆทำตารางเก้าช่องให้ได้ก่อน อ่ะทำเลยเขียนเลยเพราะเดี๋ยวโชคจะส่งกันเดี๋ยวโชคจะให้การบ้านแต่ตอนนี้พี่จะต้องทำตารางเก้าช่องให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมบางครั้งบ้านคนมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับมันมีทั้งจัตุรัสแล้วก็มีทั้งผืนผ้าใช่ไหมเอ่ยตอนนี้ทำตารางเก้าช่องให้ได้ก่อน
อาจารย์คะ
ครับ
สมมติว่าถ้าเราทำตามผังอะค่ะแล้วกับทิศจริงอะมันไม่ตรงกันมันจะมีผลไหมคะ
พี่ครับ วิชามันมีให้เลือก ฟังโชคนะ วิชามีให้เลือกวิชาผังมีแค่ห้าสิบคะแนนโดยประมาณนึกออกใช่ไหมแต่ทิศจริงให้พลังเรา เจ็ดสิบแปดสิบ คะแนน ดังนั้นนะครับเมื่อจัดทิศจริงปล่อยผัง
จากทิศจริงก็ปล่อยผังตามทิศจริง
ถูกจัดอัฐเรือนให้ปล่อยทิศ นึกออกใช่ไหมมันจะมียก step มันไปอีกเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตอนนี้โชคพยายามสร้างกระบวนการฮวงจุ้ยในฮวงจุ้ยที่ง่ายที่สุดให้พี่ แต่เวลาการสรุปให้ตอนนี้โชคไม่สรุปนะโชคแค่ชี้เป้าว่าฮวงจุ้ยพื้นฐานมีอะไรบ้างแล้วเวลาสรุปจริงๆแล้วมันให้คุณให้โทษยังไง แค่นั้นเองเดี๋ยวโชคจะสรุปให้ละเอียดอีก อ่ะตีเส้นเป็นตารางเก้าช่องให้ได้ พี่ครับนู่น จะซื้อตัวใหม่อย่างนู้น พี่ครับมันต้องใช้ ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะที่บ้านโชคมีหลายตัวแต่ตัวเนี้ย แบตมันนานสุดมันแปดชั่วโมง มันลำบากที่สุดเลยพิมพ์อะไรต่างๆมันก็นึกออกใช่ไหมครับ
ยาก ถ้าตัวเล็กก็พิมพ์ยาก
อันนี้
เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวได้เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้
อันนี้เอาวันแรกประมาณเจ็ดไปก่อน วันนี้มันหมดไม่ทันใช่ครับนะครับ เขียนเสร็จยัง
ยังเลยครับ
ก่อนไป เซ็นก็ได้เซ็นไปเลยง่ายๆเซ็นไปเลยง่าย
ไม่เป็นภาษา
ๆขอยืมไม้บรรทัดหน่อยครับ
พี่ครับขีดจำกัดอ่ะขึ้นอ่ะ แบ่งกัน
ขอบคุณครับ
พี่ครับไม้บรรทัดกับปากกาสีต้องหามานะบางคนใช้ดินสอสีก็ได้แล้วแต่ถนัดเพราะมันต้องใช้จริงๆ ท่านพี่หญิงนะครับ ตีในนั้นเลยไม่ต้องมาวัดในในตารางชาร์ต พี่ครับเอาประมาณก็ได้ ไม่ต้องไปเป๊ะๆหรอกกี่มิลกี่อะไรต่าง แต่ฝึกไว้ด้วยความละเอียดดีกว่าฝึกไว้ด้วยความมักง่าย กลับมาก็เลิกสอนพอดีครับถ้าใครไปซื้อเซเว่น
ไม่ว่าของท่านนี้เลยค่ะ
แถวหน้าเสร็จยังอ่ะแถวหน้าเสร็จแล้ว นี่ครับ โจทย์แค่แถวหน้าอย่างเดียวนะ แถวอื่นไม่เกี่ยวนะ แถวที่หนึ่งนะ ให้ประตูเข้าอยู่ทางด้านนี้ในแถวที่หนึ่ง พี่ครับโชคไม่ได้บอกว่าต้องเข้าบนเข้าล่างนี่ นี่มันก็คือหน้าบ้านเหมือนกันนี่ เพียงแต่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมขนานหรือว่าสี่เหลี่ยมตัดตั้งแค่นั้นเอง นึกออกใช่ไหมครับ มันต้องสร้างโจทย์นึกออกไหมเพราะแปรปัจจัยมันจะแปรเปลี่ยนไป นึกออกใช่ไหมครับ แถวที่สองเสร็จยัง แถวที่สองทางด้านนี้ โจทย์นะครับเป็นอย่างนี้นะ นี่คือแถวที่สอง แถวที่สามแถวพี่อ้อ แถวที่สี่แถวพี่แพร